ช่วง Approved by Doctor Smith
ครับคุณผู้ชมครับถึงช่วงเวลาของ Approved by Doctor Smith แล้วนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องสุขภาพที่ส่งผ่านมาทาง forward mail ต่างๆ นั่นเองครับ เคยได้ยินใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับว่าการพูดมีส่วนเกี่ยวพันกับการทำงานของสมอง เลยเกิดความเชื่อที่ว่าการที่เราพูดน้อยๆ เป็นการพักผ่อนสมองสำหรับในเรื่องนี้ ไม่จริงครับ Disapprove การพูดของคนเรานะครับเกิดจากการทำงานของกลุ่มเซลล์ประสาทที่ติดต่อถึงกัน เพื่อสร้างคำพูดขึ้นมา ซึ่งแต่ละคำอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องกับคำอื่นๆด้วย และในกลุ่มเซลล์ประสาทที่สร้างคำพูดนี้ยังแบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยๆ เพื่อที่จะใช้เรียกคำแต่ละคำสิ่งของแต่ละสิ่ง เช่น ผลไม้ ดอกไม้ หน้าตา หรืออื่นๆ ด้วยการทำงานติดต่อกันของกลุ่มเซลล์ประสาททั้งหมด จึงทำให้เกิดการเรียนรู้ภาษาขึ้น นอกจากนี้ยังมีการใส่คำใหม่ๆเข้าไปในสมอง หรือการเรียนรู้คำใหม่ๆตลอดเวลา ทักษะทางการพูดจะเป็นตัวแสดงถึงประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ดังนั้นการแสดงออกด้วยการพูดจะช่วยพัฒนาสมองสูงมากขึ้นได้ครับ อย่างที่โบราณท่านบอกไว้เลยนะครับว่าเด็กช่างพูดคือเด็กฉลาดครับ แต่ไม่ใช่การฝึกพูดเพียงอย่างเดียวนะครับ เราต้องพัฒนาทักษะร่างกายทางด้านอื่นๆด้วยครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ต้องเตรียมร่างกายและสมองให้พร้อม ด้วยอาหารเสริมที่มีส่วนช่วยในการทำงานของสมอง และมีการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่องและถูกต้องด้วยครับ ครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Doctor Smith แล้วนะครับ แน่นอนผมยังอยู่กับท่านอาจารย์วิสิตนะครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงออนไลน์คลินิกครับ ผมเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter นะครับที่ แอท doctorsmithtv นะครับแล้วก็ทาง Facebook ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ด็อกเตอร์สมิธทีวี นะครับเราคุยกันเรื่องการบริจาคอวัยวะนะครับโอ้โหมี
อืม
ครับ
คนสนใจมากมาย
อ๋อครับครับเด็กครับ
โดยเฉพาะกลุ่มเด็กๆนะพี่สมจิตนะโอ้โหคนแรกเป็นน้องๆวัยมัธยมเท่านั้นเองนะครับเนี่ย
ครับ มัธยมโอ้โฮ
ครับ
คนที่รับบริจาคอวัยวะไปแล้ว เขาจะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนคนปกติหรือเปล่าคะอ๋อ
เหมือนเลยฮะ
อาจจะสงสัยนะครับ
รับรองเลยถ้าดูไม่ออกเลยอย่างหัวใจในป่านนี้เนี่ยหัวใจเนี่ยเขาแต่งงานแล้ว
ครับ ครับ อืม
มีลูกกำลังจะจบปริญญาปีนี้
นี่ไง
เปลี่ยนหัวใจไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบมาธันวาสองพันห้าร้อยสามสิบ
ครับ ครับ คนแรก
คนแรกอะยังยังยี่สิบยี่สิบหกปีเลยนะ
ครับ
โอ้
โอ้โห งั้นพูดได้เลยว่าเหมือนให้ชีวิตใหม่เลยนะพี่สมจิตเนาะ
ครับให้ชีวิตใหม่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ
นะครับ อืมครับนะ
ครับ
วันนี้มาถึงอีกคำถามแล้วล่ะครับ เป็นน้องผู้ชายมาจากต่างจังหวัดนะครับถามว่าโอ้
ครับ
อืม
ผมอยู่ต่างจังหวัดไกลมาก สนใจเรื่องการบริจาคอวัยวะเหมือนกัน เราสามารถติดต่อได้ที่ไหน อย่างอยู่ต่างจังหวัดไกลๆแบบนี้จะบริจาคได้ที่ไหน หรือว่าใครสะดวกโทรศัพท์หรือว่าทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ครับ ครับง่ายง่ายสุดคือโทรหนึ่งหกหกหกใช่ไหมฮะ
ครับ
อันที่สองก็คือถ้าท่าน ลำบากก็ไปหาที่เราสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัดรวมทั้งกิ่งกาชาดด้วยจะมีใบแสดงความจำนงบริจาคอวัยวะของเราไปนะฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
หรือว่ามาที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะนี่ก็ได้แต่ลำบากไงผมไม่เคยแนะนำให้ใครมา
อืม
ครับ
ครับ
หรือบางทีเราออกนิทรรศการต่างๆนะ
อา
ตามบูธต่างๆเนี่ยเราก็จะไปศูนย์การค้าอะไรแล้วแต่เขาเรียกหรืองานเวลาที่มีวาระสำคัญเนี่ยเขาก็จะมีรณรงค์บริจาคอวัยวะเราก็ไปจอยเขาด้วยนะฮะ
ครับ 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 อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นช่องทางอีกทางหนึ่งคือ Facebook นะฮะก็เปิดเข้าไป
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมทุกคนเล่นแน่นอน
ใช่ครับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทย
นะครับ พิมพ์แบบนี้ตรงๆเลยนะครับศูนย์รับบริจาคอวัยวะสภากาชาดไทยปึ๊บ
ใช่ครับ สภากาชาดไทย นะฮะ
เข้าไปดูได้เลย
ทางเราก็จะให้เป็นบัตรอย่างเงี้ยนะฮะ
นะครับ อ่าเอานี่ของอาจารย์เองเลยนี่ครับ
แล้ว ของผมอะของผมนะเราทำสองอย่างก็คือนอกจากกรอกรายการตรงนี้ไว้นะฮะแล้วก็สำคัญตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าในกรณีฉุกเฉินจะติดต่อใครเนี่ย
ครับผม ครับ
หลายคนนะลงชื่อตัวเองแล้วผมติดต่อไม่ได้
โอ้โห งั้นคงไม่รู้จะติดต่อยังไงนะครับ
<laughs> นะฮะ
โทรไปคงโทรไปคงไม่ออกมารับนะ
นาทีนั้นนะครับ
ไม่มีคนมารับแล้วก็
ฮะ
ถ้ารับนี่วิ่งเลยนะครับ
ครับ
พกบัตรติดตัวไว้แล้วก็บอกเจตนารมณ์ของเรากับญาติแค่นี้เสร็จแล้วนะ
ครับ อืม
อย่างที่คุณหมอบอกว่าบุญบารมีนะฮะที่สร้างได้น้องๆหนูๆนะฮะที่อยู่รายการ
นะครับ ครับ
Doctor Smith นะครับเราเสียชีวิตไปแล้วเราไม่รู้เรื่องฮะแต่สิ่งที่เราให้กับอีกคนคนหนึ่งที่เขาจะเติบโตแล้วสร้างชีวิตใหม่สร้างครอบครัวใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
อืม ครับ ครับ
ถ้าใครบริจาคก็อนุโมทนาบุญจริงๆด้วยนะครับ
โอ้โหเห็นเลยนะครับว่าการแพทย์ในปัจจุบันนี้ก้าวหน้าไปมากเลย
ครับ
นะครับ มีอะไรหลายๆอย่างที่ช่วยคนที่ยากลำบากนะครับ ให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตของชีวิตไปได้นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องมาจากจิตสาธารณะนะครับนั่นถึงจะเป็นการเติมเต็มต่อสังคมของเรานะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ทั้งท่านอาจารย์วิสิทธิ์นะครับ
ยินดีครับ
ขอบคุณครับได้ครับ
และก็พี่สมจิตด้วยนะครับ
ขอบคุณนะ
ครับผม
อย่าลืมนะครับ ติดตามสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ทุกวันจันทร์เกือบๆห้าโมงเย็นทางช่องห้า อย่าลืมนะครับ ทุกวันจันทร์คุณมีนัดกับ Doctor Smith ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Doctor Smith.